พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุทรงเปิดงานโครงการหลวง 2557 ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เมื่อเวลา 11:31 น.ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุได้เสด็จพระราชดำเนินเปิดงานโครงการหลวง 2557 ที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์เผยแพร่กิจกรรมด้านวิชาการพัฒนาที่ยั่งยืนไปสู่การขยายผลของโครงการหลวงเผยแพร่และถ่ายทอดเทคโนโลยีของมูลนิธิโครงการหลวงที่ดำเนินการในปัจจุบันและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิโครงการหลวงแก่ประชาชนทั่วไป สำหรับปีนี้มูลนิธิโครงการหลวงมีผลผลิตที่เกิดจากการวิจัยที่ประสบผลสำเร็จนำมาจัดแสดงภายในงานอาทิมะระรูปหัวใจที่ทดลองปลูกที่สถานีเกษตรหลวงปางดะรสชาติไม่ขมมากเนื้อกรอบสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายประเภท ผักกาดหัวญี่ปุ่นที่มีขนาดหัวใหญ่กว่าผักกาดหัวทั่วไปมีรสหวานเมื่อนำไปต้มนิยมใส่ในซุปหรืออาหารจานร้อนดอกเบญจมาศสายพันธุ์ใหม่สับปะรดประดับสายพันธุ์กูสมาเนียและวีเชียบีโกเนียลูกผสมและปูขนลูกพันธุ์เมืองจากเมืองเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีนที่สามารถขยายพันธุ์ได้ในบ่อน้ำเย็นบนดอยอินทนนท์